ညောသောသောကတောဟုတတမောသန္တိကောခရိကိုဟံစိကောဝောမနိကိုပ చ တာဝိသုဘောမြောဟိယာတဟံသမ္မာပုသျာမိတဟံဓမ္မံသီသနာမါမိ โยสะวปิปโนหโตสะระสังโฆจปิปะโนโตสสังโฆยายะปิปโนโสะระสังโฆสามีจิปิปะโนหโตสะระสังโฆยะทิทังจะตาริปุริสาโยคานิอัตถาปุริสาบุคขาเอสวาโตสะระสังโฆหุเนโยภูเนโยทักิเนโยอันชริกรนิโยนุตระมุจจาคตานกัสสะตัมังสังขังปุชยามิตัมังสังขังสิามามิ

โุทธสุทโธกุดธดมหนโวจนสุตะปยานโนจารุโกัสสปะภริสขาตะโววันธามิพุทธะมหามัจเรนาตังธัมโมปิโบวิยาตาสสสตุโหนยมกปะกมตะเปตะปินักูรโลกุตโลโยจาระที่ปนุวันธรมิธรรมังหามัจรตังสุโวสิเตาปิยกตสันิโตโยเดสันโตสุตานุโมนะภูรลาหินุริโยสมิทัสสุ วันธรรมิสังคธรมาทิรนาตังอิจ้วเมกันเถวิปพูชนายกังวัตถุใจยังวันทายาตาบิสรังขตมุนยังเมญยังมามาสบุปะเถวาโมหุตเวตาสาภาวะสีที่ยาอิทตตาาตโรเกปนูระหังสมาหะมโธตมโเจเทสิโตนิยานิโกสัมบิโกบาินิภานิโกสัมประกามิสุกัตถะปเวทิตว ไมยันตังธทำมังสุดวายยังบงชานามาชาติปีทุกข์ชาลาปีทุกข์ม่ได้ดำปีทุกข์สุขปิเทวะทุกขโทมันสุะยาสัปีทุกขาอะปีหิสัมปโยโคทุกขปีหิปโยโคทุกข ยำบิดเชิงนาราพอดีตัมปิทุเพิงสังเกตนะปัญญุปตะนาคันาทุกขสียทีทางภูกูปตนาคันทัวเวทตะปาคันทัวสังโยปตะนาคันทัวสังขารุปตะนาคันทัวปิญญาณุปตะนาคันทัวยะสัปริญญายธรมโนสุภะวะทีวังโหรังสพเกษวเนติเอวังภะกะจปนสสะภะปตุสวเกสุนุสัสสนโพราภวตาติ ลูปังอนิจังเวทนานิจังสัญญานิจังสังขารานิจังวิญญาณังอนิจังลูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารานัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขารานิจ่าสัพเพธรรมานัตตาเตเตมยังโวตินามหาจารย์ชราหมรณะสุขิหิมุติหิมุนเสหิวะยาสหิทุกโตินาทุกปารีธา อาเปโมนามิมัสสะเจ้บริสสทุกขันละสานักเรียยาปัญญาเยธาเติเราบริพุตังปีตังผู้อันดังวุธิสารหันดังสมัสสมุธังสัทธะขลสมานัการิยงปะพาจิตาดังสมิงผวาติพ้ามจาริยังจารามาพิโคนังสิกาสาชิวสามาปนาดังโนพมจาริยังอิมาสสะเจ้บริสสะทุกขันละสะนักเรียนยายาสังวัตตุติ Tadi sangka Yuni Soji barang berisewa, mi apa dewasa tak sabar kata aja, Unha sabar kata aja, sama kasabat tak pasti ring sabar sama aja, Ya apa dewasa ini kubina balik อาทิสังฆายุนิสุปินดาปาตังปริสวามีเนวะดาวาญาณมาธาญาณมันตนานาวิภูสนายายาวดเวไอมัสสเกสัธิริยาญาปนายาปิหิงสุปาริยาภัมมะจาริยานุกะหายาอินีปุรานันจเวทนังวิหังคามีหน้าวันจเวทนังนาอุปเทสนามียาตระจะมีภวิสติยานัพุชตาจพักสิวโรจาติ Pakarik sangka yoni sosia nasana ngberi sebaami, nyawa teba sida saa brikata ya pun hasa brikata ya, daung sama kasawa ta dapat seiring sepasang pesanang brikata ya, busu brikse ya wino ta na ngberi sanana da matang, pakarik sangka yoni sohira na bata ya pesa cha pakarik harang briksebaami, nyawa teba bukana na ngwe apa मता या ती

ภูสุขิสัตาเนกิจัยินเิดดาูชางธานังว่จะนางขารุงวเดสังเทสนังขุณวาตาสสอายุปวัตติติ Sākattava Buddha Dattanaṁ āsatāṁ uttamaṁ vadāṁ hīdāṁ pīpunosa nāṁ buddhati cīnāsotī nānāsāṁ dhūpatava สัพเพทุกข์บูปัสสะเมินดูเทสักตวะธรรมรัตนางุสะทังุตัมบงวรังปาริราหูปัสมานังธรรมเตเจนะสุตินานาสันตุปะตวาสัพเพพยายามุปัสมิตุเตสักตวะสังขารตนางุสะทังุตัมบงวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคตเจนะสุตินานาสันตุปะทวาสัพเพโรคะบูปัสมิตุเต โูเจงโคสิสังฆาตุธรรมานังวิจโยตถาวิริยมีติปัสสติโพ้เจงกาจตถทาปเดสสมาตุเบระผู้ัจงกาสตเทเตสพปะดาสินามุนินะสมัาขาตาภะวิตาภูริกตาสังวัตันเดียปิญญาญา n i พานา a ยะโุริยาเยเตนะสัจวัชเชนะสุต ทิเดห์ห้อุสสพระไทยกสมิขมิเยนาทั่วโมขันลานันจะกสสงชิดานตัวิเติเสวาโพังเจสตเสยเทจตังอภินันติตวาโกามูจิงสุตังคนีเอเตนัสวเจนสโสดิเดหุ้สสพระไทยกธธรรมราชาปิเขนันเยนาพิปีได้ตจุนดันเดเรนะตันเยวะปนาเตตวานัสสทาังสมโมทิตวาจะอาภาธาตมหาบุธาสิทธานะโ เอเตนกสะจวัชีนะโสติเตหนุสสะพัธาปะวีนาเตจะอาธาตินังนัมบีมะเฮสินังมากะหาตะกิเรสะปะปะนดานุปัติธมตะนะเอเตนะสะจวัชีนะโสอิเตหนุสสะพัธา ยันทุนไม่มีทางอภมังค์หลันจะโยจะมนาโปสกุณสสะทุปปะะโมตุสุปินังอาการทางพุทธามุปาเวนวินาเมตุยันทุนไมีตางอภมังคาหันจะโยจมนาโปสกุณสสะทุปปะะโมตุสุปินังอาการทางธรรมา นุบาเวนะวินาสเมนตุยันโทเนมิตังอะบมังค์รันยายุจามนาโพคกุณหสสะถาทัวปะปะเกหหตุสุปินังะการตังสังขานุบาเวนะวินาสเมนตุ

यदेव वदनो पदना चेतना ये सन्तानीना dhamma यवनि बलतो म मनसन्तु सह ภา थेव यत्त चातो पवे भवे उचिनं सति पञ्ञ खन्दे होवि यमिना बलर पन्नो कसंगतु यजे सुमेकुतति भगवनो नतो तमूनातो वरुतमो नतो पते गहुतो च संगो नतो तोतमम मते सो रामानुपावे नमः रोगसंगतन् dhamma ญาเทวตาสันติวิหารวาสินีทเปคาเดพุทธโพธิคาเตหิงตังตธรรมธาเรนาปวันดุพธิตาสทิงกรุณีธาบิหานมันธาเรตราจมจจานมกาจพิกบวสารามิกาธาณาบิปัสกา ကမတိယသနိကမတိယသနသပနပုတ္တဝိတဘဝန္တေသရပုဇေပိ జన သမဝါသံသေတသတာရဟောပခာတိကနိဇနိကံသမောရံဖြစ်ကြေစဖိဗိနသရုန်သံသေယံသဒုဇီရောပတံသမ္မောသမ္မတရာဇဘုခာတာ तं हो हूँ समं होवा था जहें ताया चा अम्हें लगा तो सत्तमो सभी तामचारी नौ बीचिंस बाबुने यमा तमेरी अपभेति दे पसन्द हूँ तो सभी पानी नौ बीचिंस ने समाधान अपभेषण तू करी ते वु प्रवस्तु वु चिपो या से तानं सुविंथाने วันเธมิพันเตเจติยังสะพังสบัเธอเธอเนี่ยสุปฏิทิดรงสะเดียริกาธาตุมหาโพธิงพธรูปองสกะรองสทากายสะวจสะมณะสเจววันเธอเตตาทธอคตสยานีอาศานีธาเนี่ยสมาเนี่จากพิสะปะเา ุกาสวรรธนิพันเดสพังอภารธรรมขมันเทมิพันเดไม่ยากกตังบุญยังสัมม um ินาอนุโมทิตาพังสัมมินากะตังบุญยังไม่หังกดาดาพังสาธุสาธุอนุโมทามิ